สบายดี สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง พังลาวพังไทยเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวม่อมน้อยสาวภูไทอีกแล้ว ตอนนี้สาวม่อมน้อยก็อยู่ที่โซนเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่โซนผักเนาะ สาวม่อมน้อยอยู่มาเอามาเล่น ไปตำเซอมีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตำเซอมีแล้วก็ตำเซอมะฮุ่งเนาะ กินกับหลานสองคนสามคนเนาะ <laughs> คิดอยากกินส้มมื้อนี้ ก็เลยว่าโซนหลานตำมีกิน <laughs> บรรยากาศก็ลมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลมอีกแล้วเนาะ ลมหนาวอีกแล้ว เป็นนั่นเลยก็ไปหาไปชมกันเลยเนาะ ไปเบิ่งกันเลย ว้าว มาปิดหมากเล่นกันเลยบัดนี้ ต้นหมากเล่น หมากเล่นก็มีแต่หมากใหญ่ๆ นี่
หมากเล่นแม่เขาจะพูดมาหมากเล่นเนี่ย
เบิ่งหมากเล่นเนาะ กกหมากเล่นนี่ สาวม่อมก็อย่ามาเอามาเล่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าไปตำมี่กินนะ <laughs> ตำมี่เซอกับอัน อ๋อ นี่เด้ นี่ หน่วยใหญ่เลย เดี๋ยวจะเรายังไปเอาล่ะ นี่หน่วยใหญ่เนาะ นี่ดกเนาะ หมากเล่นกาดก นี่ จะตำมี่กิน เพราะว่าคิดจะกินส้มอะนะ ก็เลยพากันไปเฮอร้านไปซื้อมี่มา เฮอร้านไปซื้อแล้วก็มาว่าจะตำมี่กินเนาะ ต้นเต้ๆ นั่นนี่ก็เอาเนาะ เอาไปเซอตำ เอาสามหน่วยก็พอแล้วเนาะ ปิดผักบุ้ง ปิดผักบุ้งต่อ เฮอร้านอันนั้น ปิดผักบุ้งเร็วๆ เลย ลมเนาะมื้อนี้ มื้อนี้หาลมแฮง มื้อนี้ลมแฮงเนาะลอย หน่อไม้เฮากะมันมีออกเนาะ ดอกอันนั้นมะ หน่อมัน เก็บผักบุ้งไปเซอตำมี่ ลมแฮง เอาเบอร์ผักเถมพร้อมเนาะลอยเนาะ อยู่โซนเนาะ บรรยากาศดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ เอาเบอร์ผักเถมพร้อมล่ะ เอาบอนนี่บ่ นี่ดิ นี่ พูด มันงามพูดล่ะ ยับไปผู้ บอนห่มนะ โอ้ย เก็บเบอผักเถมไปตำ <laughs> กินส้มตำกันวันนี้ มื้อนี้เฮ็ดตำหมี่กินกับหลานสองคนสามคน <laughs>
ตำหมี่
อยู่โซน อ่ะ พอแล้วมั้ง สี่ห้าเบอก็พอแล้วเนาะ เบอผักเถมก็งามงาม นี่ พอแล้วเนาะ ไป
จ้ะ
ไปเบิ่งหม้อต้มหมี่กันเลยบัดนี้ มาเล่นก็ได้อยู่ บัดนี้เนาะ สาวม่อมก็จะมาตำกันเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สาวม่อมก็สิมีหมากหุ่ง <laughs> มีหมากหุ่งเลิงเนาะ แล้วก็มีหมี่ หมี่สาวม่อมโละไว้แล้วเนาะ นี่ แล้วก็มีผักเนาะ ผักก็มาแต่โซนนี่แหละเนาะ ผักบุ้ง ผักใบผักทง ผักเถมเนาะ กินกับเนาะ บัดนี้สาวม่อมก็จะมาตำกันเลย ตำกันเลยบัดนี้ สาวม่อมสิมีเอ็ดเผ็ดเนาะ เพราะว่าหลานก็กินนำ <laughs> เสิร์ฟแป้งนัวลงไป เสิร์ฟหลายแซ่บหลาย
เสิร์ฟหลายแซ่บหลาย
<laughs> เสิร์ฟปลาแดกลงไปบัดนี้ สาวม่อมสิมีเอ็ดเผ็ดเนาะ เพราะว่าหลานกินนำ คิดอยากกินอันตำมื้อนี้ <laughs> ก็เลยโซนตำกินกับหลาน โซนกัน คิดอยากกินตำมื้อนี้ ลมก็แฮงๆ ผ้าตั๋งอันนี้ก็จนจะปิว ซ้ายลงอันนี้แน่ ซ้ายลงอันลุ่มแน่ ซ้ายลงครกแน่ เก็บมาแต่โซนเลย ปาดมะเล่นเซอ มะเล่นก็ยังสุกมีคักปานเลย อุ๊ย ใส่หมากนาวลงไป โคเล โคเล บัดนี้กะ ໝາກຫຸ່ງລົງໄປ ນີ້ ໝາກຫຸ່ງກັບໝາກຫຸ່ງເລີງ <laughs> ເລີງຄັກອີ່ຫຼີ <laughs> ຈົນສຸກ. <laughs> ໝາກຫຸ່ງກັບໝາກຫຸ່ງເລີງນີ້ເນາະ ຈົນສຸກ. ຕຳໃສ່ໝາກຫຸ່ງແດ່ເນາະ.
ຕຳໝາກຫຸ່ງ.
<laughs> ຕຳໝາກຫຸ່ງໃສ່ໝາກຫຸ່ງແດ່ ແລ້ວກໍໃສ່ໝີ່ລົງໄປ ນີ້ເນາະ. ນີ້ ໃສ່ໝີ່ລົງໄປ. ແຈ່ວໝີ່ນີ້ກະຕ້ອງໃສ່ເນາະ. ແຈ່ວໝີ່ ໃສ່ແຈ່ວໝີ່ພ້ອມ. ແຊບໆ. ຜັກບົ້ງໂລະໄວ້ອັນນີ້ ນີ້ ໃສ່ຜັກບົ້ງແດ່.
ສອງໂຕເດີ ສາມໂຕເດີ ສີ່ໂຕເດີ.
ຍວກບາດນີ້ ຍວກ ຍວກ ນີ້ ຫອມແລ້ວ ຫອມແລ້ວບາດນີ້ ຫອມແລ້ວເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຫອມເດ້ເນາະໄຊ.
ຫອມໆເລີຍ.
ຫອມແລ້ວ ຫອມແລ້ວ ມາເດີ ມາເດີ ແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ສາວໝ່ອມກໍຊິໃສ່ເບີຜັກເຖມພ້ອມນີ້ ເບີຜັກເຖມກໍງາມງາມ.
ໃຜຈະບໍ່ເວົ້າກັນບໍ່ແຊບ.
ເອີ ລືມ. ນີ້ ໃສ່ເບີຜັກເຖມພ້ອມ ຈັ່ງແຊບເນາະ. ຫອມອີ່ຫຼີ.
ມື້ອື່ນເຈົ້າຈະໄປດອງເຂົາບໍ່?
ບໍ່ລະ. ແຊບອ່ະ ແຊບ ແຊບ. ນີ້ ແລ້ວແລ້ວເນາະ ນີ້ ແຊບໆໂລດ. ປ້າ ນີ້ນະ ນ້ຳມັນ. ສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາກິນນຳກັນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ວ່າອັນນີ້ກໍແລ້ວແລ້ວເນາະ ຕຳໝີ່ກໍແລ້ວແລ້ວ ແຊບໆ ມາເດີ ມາກິນນຳກັນເດີ. ສະບາຍດີກ້ອງແດ່.
ສະບາຍດີ
ມື້ນີ້
ປ້າລຸງ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາກິນຕຳໝີ່.
ມາເດີ ມາກິນນຳກັນເດີ.
ມາເດີປ້າລຸງ.
ກິນຕຳໝີ່ກັບຫຼານເນາະ ຫຼານຈອມດຳ ຫຼານດຳ <laughs> <laughs> ຫຼານຈໍມາ ຫຍັບມາ ຫຍັບມາ ມາກິນນຳກັນ. ມາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳກັນ. ແລ້ວແຫຼະເນາະ ກິນກັບຫຼານມື້ນີ້ເນາະ. ກະຊິມີຜັກກັບ ກະມີຜັກສະຫຼັດເນາະ ແລ້ວກະຜັກບົ້ງ ເບີຜັກເຖມເນາະ. ນີ້ ອ່ະ ຜັກກັບ. ມາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳກັນ ແຊບໆ ມື້ນີ້ ກິນຕຳໝີ່ເນາະ. ກິນກັບຫຼານສາມຄົນ ແຊບໆເດີມື້ນີ້. ເອົາບໍ່ເຂົ້າອະ? ຫຶ? ຄືຢາກກິນເຂົ້າ. ຈ້ຳເຂົ້າອະ ແຊບ. ຢູ່ເຮືອນໂຄເລີຍ ເພາະວ່າລົມແຮງຢູ່ນອກຫະ ກໍເລີຍກິນຢູ່ເຮືອນໂຄ. ລົມມັນແຮງຈົນເອົາຜ້າກັ້ງໝົດ ປິດໝົດ. <laughs> ຂໍອະນຸຍາດໃສ່ມືເນາະ ກິນໃສ່ມືຄືວ່າຄັກ. ໄກ່ຕອດດ້ວຍລະ ເອົາມາເລີຍ. ມັນຕອດແລ້ວກໍມັນຍົກປູນ. ແຊບບໍ່? ເປັນແນວໃດຈອມ?
ແຊບ
ແຊບ. <laughs> ຈັ່ງຊີ້ຮ້ານນະ <laughs> ຕຳໝີ່ ເບິ່ງຜັກເຖມກິນກັບ ໃສ່ ແຊບ ຕຳກິນເອງເນາະ. ຜັກສະຫຼັດກໍງາມໆ ກິນກັບຜັກສະຫຼັດ. ຕຳໝີ່ ກິນຕຳໝີ່ ກິນ ຄຶດຢາກກິນຕຳມື້ນີ້. ຄັບ ລົມແຮງ ອູ້ໆ ຢູ່ເນາະ. ນີ້ ແຊບໆ. ເບິ່ງຜັກທຽມ.
ໝົດຢູ່ບໍ່ເຮົາກິນນີ້? ຮະ? <laughs> ໝົດບໍ່? ຮັບປະກັນບໍ່? ເປັນແນວເລີ ໝົດບໍ່? ຄືສະໝອຍຢູ່ ຍິນຕອບເລີ.
ໝົດ.
ໝົດຢູ່ບໍ່?
ເອີ ໝົດຢູ່.
<laughs> ຮ້ານວ່າໝົດຢູ່. <laughs> ກິນເທື່ອເຂົ້າຮ້ອນທ້ອງ. ຜັກສະຫຼັດລະ ກິນກັບຫຼານແຊບ. ນີ້ຜັກບົ້ງໂລະເວັນ ຜັກບົ້ງນີ້ກໍແຊບເດ້ນີ້ ຜັກບົ້ງໂລະເຊີ. ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ. ແຊບ. ແຊບ ມາເດີ ມາເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມາແມ່ພີ່ນາງ ພີ່ມາ ມາກິນນຳກັນນີ້. ນີ້ ຄຳໃຫຍ່ໆ ໂລດ. ແຊບ. ໃສ່ໄມ້ທູໄໝຄັກ ໃສ່ມືຄັກ. ລົມແຮງອູ້ໆ ຢູ່ ມັນຕີໂທລະສັບຕົກຢູ່ນີ້ກະ. ເລີຍເດ້. ຕຳເຊີໝາກຫຸ່ງສຸກ ຕຳເຊີໝາກຫຸ່ງເຮີມກໍແຊບເດ້. ຢາສົ້ມ ຢາສົ້ມອະໄລມັນນະ. ຮະ ເຂົ້າ ແຊບໆ ນຳກັນເດີ. ກິນຕອນມາຫຼິ້ນກໍຈັກບາດ.
จะกินมาเล่นนี่มาเจ้าข้าวเลย
กินมาเล่นแล้วข้าวโลดบ่ลอย หึ หึ
กินมาเล่นข้าว
กินมาเล่นแล้วค่อยข้าวโลด <laughs> หลานว่ากินมาเล่นนี่เจ้าข้าวโลด <laughs> ข้าวโลดบ่
แต่เราดำแหละ
ดำแล้ว หลานว่าดำนะ
เอายังไม่ข้าวทำเจ้าและดำคือเก้า
<laughs> หลานส่งดำแล้วพ่อแม่พี่น้อง กินนี่ข้าวโลดบ่ละ บ่ลาน ลมแห้งข้างนอก ลมแห้งๆ
จะกินน้ำอยู่
แซ่บ
ยังเริ่มแม่ลูกอ่อน
โดยเนาะสาวหม่อมน้อยกากินแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วสาวหม่อมน้อยกาสิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหม่อมน้อยเอ็ดคลิปต่อๆไปเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย